สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick Man The Flash นั่นเอง เออเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวคลิกเพื่อโจมตีอะไรแบบนี้นะ ไปรอเล่นกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอาละครับผมเขาสอนว่า ให้ทำการกดไปที่ตัวศัตรูแล้วเราจะเตะเขาแบบนี้ โอเค จัดการศัตรูธรรมดา ยี่สิบ ตัวนะครับผม ตอนนี้เราฆ่าไปแล้วสาม อืม อ๋อ ถ้าเกิดเรากลิ้งใส่มันจะได้คะแนนแค่ สิบเก้า นะครับผม เฮ้ย มีสเปียร์ตอนด้วยครับ มาสิครับผม สเปียร์ตอนหลังอ่อนอยู่แล้วไม่ว่าจะเกมไหน มีดาบด้วยครับ โอเค คือประมาณว่า อย่าให้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ประมาณว่าอย่าพยายามไปวิ่งชน เพราะว่ามันได้คะแนนน้อยนะครับ ต้องพยายามฟันโจมตีให้ได้นั่นเอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเปียร์ตอน เอ่อกดตรงนี้เพื่อหลบ โอเค อ๋อ มันก็หลบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ มันต้องดูจังหวะการโจมตีศัตรูให้ดีๆใช่ไหม โอเคครับ เขาพอจะเข้าใจอยู่ เราสามารถที่จะหยิบ เดี๋ยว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 พี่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 เดี๋ยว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 เฮ้ย อะไรกันนะกันนาครับ โชว์ คือระบบการเล่นมันก็จะแบบว่า คอยหลบศัตรูให้ดีๆ ประมาณนั้น แล้วก็ เขาจะโจมตีตามที่เราคลิก ตามที่เรากดนะครับ มันมีคอมโบไหมอยากรู้ เฮ้ย มีอาชีดอนด้วย โอเค อือหือ มันก็มีเราโดนโจมตีเหมือนกันนะ ระวังให้ดีครับ อือหือ นี่ไง มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ โอเค มันก็มีความยากอยู่ เราได้ธนูมาละ ธนูเนี่ยถ้าเกิด กดโดนศัตรูก็จะสามารถที่จะยิงธนูใส่ได้อย่างนี้เหรอ แต่ถ้าเกิดกดบนพื้นที่ว่างจะเป็นการ dash นะครับ การแฟลชไปนั่นเอง โอเค มาอีกแล้วครับ โอ้โห สเปียร์ตอน อย่า อย่าเข้ามาเพื่อน สเปียร์ตอนหลังอ่อน ไปข้างหลังสเปียร์ตอนครับ เราก็กดไม่ค่อยโดนด้วยดิประเด็น อือหือ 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 มันไม่ใช่ง่ายๆ บอกแล้ว <laughs> มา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  สนุกดี สนุกดีครับ สนุกดี สามารถที่จะเลือกอาวุธได้เหรอ อ่า มีหอก มีนู่น มีนี่ครับ โอเค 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 เอาใหม่ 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 ลาทู เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คะแนนนะครับ high score ทำได้แค่ แปดพันเจ็ดร้อย เอง โอเค เป้าหมายทำ high score ให้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่ง ต้องพยายามกดให้โดนตัวศัตรูแบบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดกดไม่โดนมันจะกลายเป็น dash แบบนี้ อ่า อ๋อ โอเค รวบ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 แล้วก็เตะทีเดียวกันก็ได้มั้ง ทำไมเพื่อน นี่ไง เรา dash หนี เรา เราไม่โจมตีนายหรอก อ่ะ โจมตีก็ได้ อ่า โอเค โอเค ถ้าไม่โจมตีเขาก็จะไม่ออกมานะครับ อะไรครับ สเปียร์ตอนครับ เราหลบครับผม หลบและตีโอเคมา ได้เพชร โอ้โหโดนศัตรูธรรมดาต่อยบ้าไปแล้ว โอเค มาแล้วครับ สเปียตอนแบบอะไรเพื่อนหลบเยี่ยม ค่อยๆดูดีๆครับเขาจะมี ลักษณะการโจมตีอยู่มี moveset อยู่โอเค เราได้ขวานละ โชะหายโชะหายมีวางระเบิดด้วยครับ พี่ก็มาพร้อมระเบิด ระเบิดเองก็ตายสมน้ำหน้า อะไรเพื่อนทำไมครับผมโอ้โหเราก็โดนเหมือนกัน ระวังให้ดีครับ สีแดงๆขึ้นปุ๊บ หลบก่อนเลย อะไรหลบไปก่อนแดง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 ดูแดงแดงไว้ ชืบอ่ะชืบ อ่ะชืบเดี๋ยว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  โอเคเฮ้ยพี่อาร์มอยากได้ธนูพี่อาร์มชอบธนู พี่อาร์มชอบธนูแต่ยิงไม่แม่น โชะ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 อะไรครับอะไรพี่ พอเราเริ่มชินกับการโจมตีพวกนี้ เราก็จะสามารถหลบได้แบบสบายๆมาแล้วครับตัวหอกที่เราเพิ่งแพ้ไปในการต่อสู้คราวที่แล้ว โจมตีข้างหลังไม่มีผลใช่ไหมใช่ไม่มีผลครับจะโจมตีหน้าตีหลังไม่มีผล ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น แดดหนีไปเรื่อยก่อน โอ้โหหนีไปอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องโจมตีกลับด้วย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ มากันเยอะจัดโอ้โหอะไรกันนักกันหนาครับ ถอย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 แค่หลบก็เต็มกลืนแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังทั้งบนและล่างโอ้โห อะไรกันนักกันหนา <laughs> ตายจนได้ไอ้อะไรกันเนี่ยอ๋อได้ Abandon Sword มานะครับผม power ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะครับโอเค Abandon Sword นะครับเราก็สามารถเลือกใช้ดาบได้นั่นเองเอาใหม่เอาใหม่อ๋อโอเคเราต้องทำคะแนนได้ หมื่นสองพัน ครับเพื่อที่จะไปเล่นด่านถัดไปมาครับเอาเอาให้ได้ครับ หมื่นสองพัน เราต้องทำตามเป้าหมายของเราให้ได้ จริงๆมันมีวิธีกลิ้งใส่ด้วยนะครับ สวับแล้วกลิ้งแบบนี้มันก็โอ้ยกลิ้งอะไรครับผม โอเคกลิ้งแบบนี้ได้มันก็ทำให้เราไม่เสี่ยงที่จะโดนโจมตีเนาะ มาแล้วครับพี่สเปียตอนครับ โอเคพี่สเปียตอนไม่ได้มีปัญหากับเราเลย เราชนะได้แบบสบายๆไอ้พวกนี้ก็พยายามโจมตีเราหน้าดูเหมือนกัน เราก็กลิ้งใส่นะครับโอเคมา พี่ขวานครับผมโชะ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 กลิ้งหลบหลบไม่พ้น โอ้เกือบเกือบเกือบโอเคใช้ได้ได้ขวานมาแล้วครับเรายังไงดีครับผม โอเคไม่เป็นไรกลิ้งใส่กลิ้งใส่ตีลังกาโอเคเยี่ยมอืมมาเริ่มเริ่มเริ่มเป็นเริ่มเป็น เริ่มเป็นงานครับ ทำไมเพื่อน ถ้าเราพยายาม dash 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 ไปแบบนี้นะครับเขาก็จะโจมตีเราไม่โดนอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลิ้งใส่ก็ได้นะโอ้โหไม่โดนอะไร เมื่อกี้พี่เขาเตะเราเต็มยอดหน้า มาแล้วครับพี่ธนูครับพี่ธนูสุดโหด อือหือ โชว์ได้จังหวะแล้วค่อยตี ตีโอเคเยี่ยม ทีนี้เราก็จะได้เพชรมา อืม โอเคมา เราก็จะแย่เหมือนกันนะครับ มันหาตรงระเบิดมันโดนพวกเดียวกันเองเนี่ยแหละ อือหือ มันมีเครื่องกระตุกด้วยครับเดี๋ยวกันนะ มาแล้วพี่หอของเรา หลบ ไปตีแบบนี้ โอ้โห อือหือ เครื่องกระตุก วันนี้มันจะถึงไหมเนี่ยหมื่นสอง มีอะไรให้เราเล่นอีกครับ เอ่อ นี่คือ New Cape Challenge เหรอ อ๋อ เราก็สู้กับไอ้ตัวนี้ได้นะครับ เป็นโหมดที่ให้เราได้สู้ได้อะไรกับพวกนี้เหมือนกัน เป็น Challenge นะครับ โอเค อุ๊ย อือหือ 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 คือต้องโจม เดี๋ยวนะ พยายามจับทางไม่ค่อยได้ โจมตีแล้วถอย โจมตีแล้วถอยแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับ ไม่ต้องทำคอมโบก็ได้ โอเค เราได้ Rotten Cape มานะครับ เอ่อ ผ้าคลุมเน่าๆนะครับผม แล้วใส่ตรงไหนล่ะครับผ้าคลุม เดี๋ยวนะ พยายามหาก่อน นี่ไงผ้าคลุมเน่า Rotten Cape โอเค เราได้ผ้าคลุมมาแล้ว มันช่วยอะไรครับ ลองดูครับว่ามันช่วยอะไร เหมือนจะโจมตีแรงขึ้นไหม ไม่ครับ ไม่ได้มีความรู้สึกว่า ว่ามัน ว่ามันดีอะไรเลย แต่อย่างน้อยมีผ้าคลุมมันก็เท่นะ ใช่ไหมล่ะ มา พี่สเปียตอน พี่สเปียตอนโจมตีแล้วเราถอย โจมตีแล้วถอยแบบนี้ โอเค ได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยครับ มันคือระเบิดครับผม โอ้โห จะบ้าตาย อ่า อะไรที่มันแปลกๆ เราก็อย่าไปไอ้นี่มันนะ อย่า อย่าไปหาเก็บครับผม สนุกดี สนุกดี แต่พี่อาร์มต้องขอไปฝึกก่อนนะครับ บางทีพอศัตรูมาเยอะพี่อาร์มก็ไม่ทันเหมือนกันเนาะ เป็นเกมที่ใช้ได้ใช้ได้ค่าเวลาใช้ได้เลย แล้วก็โฆษณาไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องปิดอินเทอร์เน็ตเล่นก็ได้งั้นสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stickman The Flash ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม